นี่เด้อผู้เฒ่าผู้แก่ เฒ่าแม่เฒ่ายายนี่ล่ะ นี่เพิ่นสานในเวลาว่างๆเพิ่นเพิ่นย้อมสีไหลเด้อครับนี่ นี่ไหล ไหลเนาะครับ นี่
ไหลตามสายเนาะนี่ล่ะ
ไหลตำถาดแต่เพิ่นเอามาเฮ็ดหมวกนี่ยายเพิ่นใส่ให้เบิ่ง นี่ใบเก่าที่ศิลปะนี่ ผมใส่มาหลายปีนี่แหละยายนี่แหละสานให้ผม นี่เนาะ นี่เบิ่ง ปั๊บ นี่ นี่อีกใบหนึ่ง นี่ งามบ่ งามบ่นี่ เนาะงานฝีมือครับผมผู้เฒ่าผู้แก่ นี่ อันหัวผู้ใดซ้ำใดก็มาเรียกมาเบิ่งเอาเนาะครับผม อันนี้สไตล์แม่ยิ่งนี่ หน้าสิบ่ได้ดำ ใส่ ยาว ผมกลัว นี่อีกอันหนึ่ง เนาะครับ นี่ นี่นี่อีกอันหนึ่ง นี่ โอเคบ่งามบ่ นี่มักแบบรูปแบบใดบอกกันได้ นี่อีกอันหนึ่ง เนาะ แต่ของข่อยอันเก่าแล้วนี่ <laughs> หมวกหมานข่อยนี่ <laughs> ข่อยก็สร้างกันคือเก่านี่ล่ะแต่ตายแบบนี้แหละบ่เอาเรียบง่ายแบบคือคือเพิ่น หมู่นี้มันเรียบเรียบแบบ งดงามเนาะแบบธรรมชาติงานแบบงานฝีมือเนาะแบบนี้ แต่ของข่อยสิเอาแบบแบบเก่าแบบนี้ตั้งย้ายไว้แล้ว สิไปตัดผือแบบพันปีมาให้ยาย นี่ยายใบเท่าใด ใบหนึ่งใบหนึ่งอ่ะนะ เพื่อคนถาม
ใบละร้อย
ร้อยเดียวนี่
เออ
คือสิถูกแท้
ใบน้อยแปดสิบ
โอ้ใบน้อยแปดสิบเนี่ยใบน้อยจังซี่แม่นบ่ใบบ่กว้างนี่ เออใบกว้างนี่ร้อย นี่กว้างๆใบละร้อย นี่ใบน้อยจังซี่แปดสิบบาทนี่ครับ อ่าสนใจทักมาได้ครับผม นี่แหละผู้เฒ่า เพิ่นนั่งเฮ็ดของเพิ่นอยู่นี่ นี่ผือ เออไหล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 จำศาสตร์ล่ะแต่มาเฮ็ดหมวก นี่ แต่มักมักบ่เปียกฝนกับแบบจังซี่นี่บ่เปียกครับแต่อันนั้นคันมักมี ลมถ่ายเทอากาศกับแบบนี้ เนาะเนี่ยแบบนี้ ถ่ายเทอากาศ นี่ ครับผมมักแบบใดก็เอาแบบนั้น โอเคครับผมแซ่บ